ซีเรียสนะ
กว่าจะมาเป็นป๋องกพล
ครับ
คือเริ่มมายังไงครับ เริ่มต้นพี่ป๋องมาไงทำไมอยู่ดีๆมาเข้าวงการยังไงครับ
ป๋องกพลมาได้ไงก็ต้องบอกว่า
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัคร Monomax คุ้มที่สุด
มันมีความตั้งใจกับความไม่ตั้งใจ
ครับ
มาในเวลาไล่เลี่ยกันความตั้งใจคือตั้งใจอยากจะเป็นนักจัดรายการวิทยุตั้งแต่อยู่มัธยมต้น
อ่า
ตั้งแต่ตอนอยู่คริสเตียน
ชอบ
ชอบนั่งหลังห้องเป็นเด็กพูดตรงไม่ไม่ตั้งใจเรียน
ครับ
นั่งหลังห้องก็ชอบจัดรายการให้เพื่อนฟัง
อ๋อเหรอ
จัดรายการสวัสดีครับผมป๋องกพลทองพลับนี่คือรายการผึ่งพุงและหึมเพลง ตั้งชื่อรายการจัดรายการแล้วก็ร้องเพลงเอง
อ๋อ ทำเล่นๆ
ซึ่งซึ่งคนก็
ทำเล่นๆไม่ก็ไม่ได้สนใจเพื่อนอยู่ในห้องก็ไม่ได้สนใจกู
คนก็มามุงฟังกันทั้งห้องเลย
คือเราก็เป็น feel พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยเหมือนที่โจด่ากะว่าจบแล้วเนี่ยอยากจะเป็นดีเจอยากจะเป็นนักจัดรายการวิทยุนี่คือความตั้งใจ
ครับ
แต่ที่มาออกทีวีไม่ตั้งใจ
อ่า
ตกกระไดพลอยโจรจับพลัดจับผลู
คือ
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเป็นดารามันต้องหล่ออย่างพวกมึงอันนี้พูดตรงๆซึ่งกูไม่ได้แน่ๆฉะนั้นอันนี้คือไม่คิดว่าจะออก
อ๋อ
ออกมาอยู่หน้าจอทีวี
ไม่มีนี่ พี่พี่สังเกตไม่ไม่มีใครช่วยแก้ให้ด้วยนะมาบอกเฮ้ยไม่หรอกพี่ก็หน้าตาดีใช้ได้
อันนี้เรื่องจริง
<laughs>
คือกูรู้สึกว่าดาราต้องหล่อต้องสวยอ่ะวันหนึ่งต้องมาทำรายการทีวีเพื่อนทำแล้วก็หาพิธีกรณตอนนั้นน่ะมันยังหาไม่ได้
อ่า
ไอรายการมิติลี้ลับ
อ๋อ
อ่าแล้วปรากฏว่าตอนนั้นมันหาพิธีกรไม่ได้เขาไงพี่ป๋องมาทำก่อนแล้วกันวะ เราก็อ่ะก็ทำก่อนนะเลยเดี๋ยวหาใครได้ก็มาแทนกูนะ
ครับ
ระหว่างนั้นปรากฏว่าก็ทำยาวมาก็ไม่เห็นมีใครมาแทนกูทำยาวมาจนรายการเลิก
ก็เลย
ไม่มีใครมาหาหน้าเค้กพ่อป๋องเลยอะตอนนั้นอะ
ไม่ตอนกูก็ออกทุกเทปกูก็ด่าทุกเทปกูก็ขอลาออกทุกเทปแต่กลายว่าคนคนยุคนั้นคนมันคงรู้สึกว่าสนุกกับไอ้หน้าแบบเนี้ยที่ที่ดูเลียวและดูจริง
ไม่ละ
ในยุคนั้น
คือแสดงว่าจากวิทยุที่ก็มีคนรู้จักกลุ่มหนึ่งแต่ว่าที่มาแมสเนี่ยก็คือตอนทีวีนี่เลย
ประมาณหนึ่ง ใช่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 
แต่ตอนเราเราจัดรายการวิทยุเนี่ยแล้วพอเราต้องมาทำมิติลี้ลับแล้วเป็นเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่อง
อืมอืมอืม
วิญญาณอะไรเงี้ย
อืม
พ่อชอบเหรอ
ชอบตอนยุคนั้นมันโอ้โหยุคนั้นมันอายุน้อยอยู่เลย
เอ้าแล้วก็เรากลัวผีไม่ใช่เหรอ
แต่ชอบความตื่นเต้น
อ่
อ๋
ชอบความตื่นเต้น
า
อ
ชอบชอบแต่ตอนวิทยุเราไม่ได้ออกเองวิทยุเราก็ส่งโก้พิ้วส่งทีมงานอะไรไป
อ่าฮะ
แล้วมันก็เหมือนกรรมเวรนะพอวันหนึ่งเรามาจัดรายการทีวีอ่ะเราก็ต้องไปในที่ต่างๆที่ที่เราเคยให้ลูกน้องไป
อ๋อ
แต่ถามว่าสนุกไหม สนุกกลัวตื่นเต้นแต่ก็แบบเป็นอารมณ์แบบกล้าๆกลัวๆแต่ก็อยากลอง
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัคร Monomax คุ้มที่สุด